สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแซ่บของทางภาคอีสานบ้านเฮาครับ เป็นเมนูอุเพี้ยหรืออุขี้เพี้ยครับ เฮ็ดจั่งใดให้แซ่บ เฮ็ดจั่งใดให้นัว ผมมีวิธีการทำมาให้รับชมครับ วัตถุดิบที่จะใช้ก็เป็นเนื้อติดมันและก็เครื่องในต่างๆ นะครับ หรือจะเอาเศษเนื้อมาเฮ็ดก็ได้ครับ อันนี้คือขี้เพี้ยนะครับ ในส่วนผักที่ผมจะใส่ก็จะมีใบโหระพา ต้นหอม และใบผักอีเลิศหรือใบชะพลูครับ ผมจะนำเนื้อติดมันและก็เครื่องในมาต้มครับ ตอนต้มก็ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปนำครับ ผมจะใช้เวลาต้มจนเนื้อเปื่อยเลยนะครับ หรือประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงครับ มาตำเครื่องแกงครับ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับ ใส่พริกสดพริกแห้งครับ ความเผ็ดใส่ตามความชอบได้เลยนะครับ ใส่ข่าลงไปนิดนึงครับ สุดท้ายเป็นหอมแดงครับ จะตำให้ได้ประมาณนี้นะครับ นำเนื้อที่ต้มไว้จนเปื่อยลงในหม้อครับ ใส่เครื่องแกงลงไปครับ ใส่ผงชูรสหรือผงนัวครับ ใส่น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าครับ สุดท้ายเป็นน้ำปลาครับ โคเล่หรือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ จะคั่วเนื้อเครื่องแกงกับเครื่องปรุงให้เข้ากันครับ ใส่น้ำขี้เพี้ยลงไปครับ ใส่หลายใส่น้อยก็ตามความชอบได้เลยนะครับ ถ้าไผมักขมกว่านี้ก็สามารถเติมดีหรือบีลงไปได้อีกนะครับ ใส่ใบมะกรูดครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบผักอีเลิศ ใบโหระพา และก็ต้นหอมลงไปครับ คนหรือโคเล่ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ผักยุบหรือสลดก็ปิดไฟได้เลยครับ พอเฮ็ดเสร็จออกมาแล้วเป็นตากินบ่ครับ น้ำแกงหอมๆ ครับ หอมใบผักอีเลิศกับใบโหระพาครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ แซ่บๆ ครับ ขมอำลำครับ